พี่ยังโยกอยู่อีกเหรอ
โอ้โหโยกสิเนี่ยเหนื่อยแทบตายเลย
พี่ถ้าเมื่อยมากก็ลองใช้เครื่องนี้ดูไหมล่ะ
ไหนลองเอามาใช้ดูหน่อยสิครับผมฉีดถังโยกเนี่ยเมื่อยอยู่แล้วโอ้โห
นี่คือเครื่องฉีดพ่นสารเคมีไฟฟ้าครับ ซึ่งมาจากการคิดค้นของท่านอาจารย์บพิตรตั้งวงกิจเกษตรกลวิธานคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
อันนี้ผมก็จะอยากจะเปรียบเทียบให้ดูให้เห็นนะครับว่าระหว่างเครื่องพ่นยาสะพายหลังนะครับซึ่งเรามีใช้กันอยู่ทั่วๆไปนะครับที่เราเห็นอยู่ทางด้านนี้ของผมเนี่ยนะครับ ในเครื่องพ่นยาแบบเดิมนะครับที่เกษตรกรใช้อยู่นะครับก็จะเป็นลักษณะที่จะต้องมี ปั๊มนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นปั๊มนะครับจะใช้โยกเอานะครับก็คือใช้โยกใช้แรงงานจากการโยกเนี่ยเป็นตัวปั๊ม นะครับ ผู้ใช้งานก็จะต้องด้านมือด้านหนึ่งก็จะทำต้องทำการโยกนะครับ มือด้านหนึ่งก็จะจะต้องโยก นะครับว่าต้องใช้แรงมากนะครับในการโยกเมื่อขณะที่โยกตัวก็จะ เอียงไปมานะครับก็ นะครับก็จะส่งผลไปถึงครับด้านซ้ายมือที่เขาถือหัวฉีดอยู่นะครับ อันนี้หัวฉีดก็จะ ขณะที่โยกหัวฉีดก็อาจจะวางไม่ไม่ตรงนะครับก็ การฉีดก็อาจจะไปโดนสิ่งที่เราไม่อยากให้ฉีดนะครับถ้าเกิดฉีดยาฆ่าแมลงก็อาจจะ ฉีดยาฆ่าหญ้าอาจจะไปโดนต้นพืชนะครับเป็นอันตรายนะครับนอกจากนั้นความแรงดันนะครับก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอก็แล้วแต่จะโยกแรงก็ก็ฉีดแรงถ้าโยกเบาก็ฉีดเบาขนาดละอองก็ไม่ได้นะครับอาจจะมี เลยสร้างจะก็สร้างปัญหาให้ให้ตั้งแต่ งานที่ได้ทั้งตัวผู้ทำงานก็จะเหนื่อยนะครับแล้วก็ล้าวันหนึ่งก็จะฉีดได้ไม่มาก ครับเมื่อเรามาดูแบบใหม่นะครับที่ได้รับการออกแบบโดยใช้ปั๊ม แรงดันสูงตัวที่ออกแบบขึ้นนะครับก็คือ แบบนี้นะครับผู้ใช้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็ เพียงแต่เปิดสวิตช์จากนั้นก็ บีบคัน โยกนะครับ สามารถใช้งานได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับก็คือสามารถทำงานได้มากขึ้นความสม่ำเสมอของหัวฉีดความสม่ำเสมอของละอองนะครับต่างๆก็จะได้นอกจากนั้นปั๊มที่มีเสียงสั่นอย่างนี้นะครับก็เป็นข้อดีที่ทำให้รู้ว่า ปั๊มยังทำงานอยู่นะครับปั๊มยังทำงานอยู่ก็ ใช้งานได้ง่ายนะครับก็ไม่มีส่วนน้ำหนักก็เบาลงนะครับน้ำหนักก็เบาลงแล้วก็แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ทั้งวันนะครับ